พี่ครับเมื่อไหร่จะทำเบบี้ปะทะจิเรนสักทีอ่ะโอ้โหผมรอจะตูดเปียกเหี่ยวแห้งหมดแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าเหี่ยวแห้งหมดแล้ว ผมจะบอกว่าอะไรล่ะ น้องครับ ในการจะทำ175สักตัว มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าผมให้โกโจทำมันก็เรื่องง่าย เขาก็เหนื่อยเขานั่นเองนะครับ ในการที่จะทำลูกรักสักตัวให้เป็น175นั้น มันค่อนข้างจะยาวนานและยาวนานมากๆมาถึงเวลาแล้วที่เราจะมาบวกกันนะบัดนี้บัดดลตุ้ย แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอเฮ้ยเติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยอย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปซื้อคือยังแพงไปอย่างชิบหาย ก่อนที่จะทำลายเครื่องนั้นเดี๋ยวก่อนผมมีร้านแนะนำ Kitsune Shop บริการเติม Robux ID Pass บริการกดเพชรแมป All Star และบริการกดผลแมพ Blox Fruits บริการกด game pass แมพ Blox Fruits และมีบริการกด game pass และกดผล King Legend เฮ้ยพูดเยอะ มันมีทุกอย่างแล้วจริงร้านเนี้ยบอกคำเดียว Oh my god เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ผมยังลืม map อนิเมะไฟติ่มด้วยนี่หว่า ผมได้รวบรวมทุกอย่างไว้ที่นี่หมดแล้ว อยากได้ก็ไปหาเลย ด้านล่างคลิปไง และแล้วในการที่จะเอาเบบี้มาบวกกับจิวเลนนั้นแล้วก็แน่นอนว่าตัวเงินจะต้องมหาศาลและมหาศาลมากๆ ผมได้ทำการจัดตัวเงินมา3ตัวไม่รู้จะพอหรือเปล่า แต่ถ้าว่านั้นมันเลเวล175หมดแล้ว บอกเขาได้ว่า มันก็75มันก็ตึงแล้วอ่ะผมก็เลยทำการที่จะปั๊มตัวเงิน ให้ที่สุดของที่สุดของตัวเงิน คือผมจะวาง3ตัวแล้วอัพตันหมด แล้วก็ผมจะไม่ลงตัวเว้ย แต่ว่าผมจะวางเบบีไว้ก่อนก็น่าจะโอเคและจะดีกว่า เพราะว่ามันเหมือนตัวแอร์มานะ แน่นอนว่า ผมจะทำตามที่ทุกคนขอร้องมาแบบขอกันเข้ามาเยอะมาก พี่ด่วนเลยตัวแม่งเพิ่งมาเมื่อวานโอ้โหแม่งจะให้กูทำ175ให้มาอัดกันตอนนี้เดี๋ยวนี้ มันเป็นไปบ่ได้ นอกจากจะเอาเวล1มาตบกันนะเข้าใจหรือเปล่าน้อง งั้นมันไม่ตึงอ่ะ เวล1มันกระจอกขากทุยเข้าใจไหม
2 hours later.
และแล้วมันก็ถึงเวลาที่ผมอัพตัวกันได้ตันที่สุดแล้ว และนี่คือเบบีกับจูเลน175 ไม่มี off ใดๆทั้งสิ้นเลยบอกคำเดียวว่า damage pure ๆ ไม่มีเยี่ยวผสม ใช่ไม่มีเยี่ยวผสมเลยแม้แต่น้อยเดียว เอาละครับผมจีเลนที่กำลังยืน act ท่าหล่อเท่อยู่ตรงนี้ กำลังพ่นไฟ เฮ้อ ได้ทำการพ่นไฟเข้าสู่บ้านศัตรูและเผาผลาญทุกสรรพสิ่งให้เป็นเถ้าถ่าน แต่ไม่ กับการปล่อยพลังโคตรรัวของเขา เป็นบอลจุดๆลงไปแล้วก็ แบบโคตรรัวนะครับ แล้วก็พ่นไปอีกบูม โคตรรุนแรงบอกคำนี้ว่าตึงจัดๆและก็โคตรตึงเอาละครับรวยแล้ว บอกคำนี้ว่าโคตรรัวเจี๊ยๆเลยนะรัวสัสๆและฝั่งนี้ก็พ่นไฟเหมือนเดิมอีกแล้วบอกคำนี้ว่า ในการพลังพ่นไฟของเขา สุดแสนจะ OP และก็หล่อเท่ด้วย damage 400,000 ยิเก้ด้วย damage 480,000บอกเขานี้ว่า พ่นไฟเข้าเบ้าหน้าอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต่อเนื่องสุดๆบอกเขาได้ว่าโคตรซอยอ่ะ มันจะซอยไปไหนแล้วเนี่ยซอยยิกๆและซอยยับของจริงแท้แน่นอน 100% อะไรจะซอยขนาดนั้นล่ะพ่อหนุ่ม และแล้วก็ซอยต่อเนื่องไป แบบต่อเนื่องสุดๆจะซอยไปถึงดาวอังคารเลยไงฟะ ตอนนี้ damage 482,592.6 มีการโจมตี 12 ระยะ 80 บอกคำเดียวว่า โคตร สั้นเดี๋ยวไปเฮ้ยมันก็ไกลอยู่นะนี่80นี่ไกลนะแต่สู้กับ เบบี้ขั้น3บ่ได้หรอก มันระยะทั้ง140เลยนะบอกเขาเดียวว่าโคตรตึง และบัดนี้ จิเรนนั้นก็ถึงกับเขาร่างสุดยอดเผยท่าแท้ออกมาในการบินขึ้นสู่อวกาศอันแสนกว้างไกลแล้วก็โดดลงทุ่มลงพระสุธาเมื่อ suplex ตูมโอ้โห นึกว่าระเบิดปรมาณูใช่ไหม บอกเขาได้ว่าเอฟเฟกต์ตะการตาสัสๆอะไรมันจะตะการตาขนาดนั้นวะน่ะบินขึ้นฟ้ากระโดดทุบพื้นลงมานะฮะบอกคำเดียวว่า ระเบิดนิวเคลียร์ยังเรียกพี่ เอาละครับลอยขึ้นไปแล้วอ๋อแล้วดู damage ตรงนี้นี่คือ damage ของเขา 3,160,735.2 วิกา42และระยะ100กับวง LE ที่ใหญ่ที่สุดในเกมณตอนนี้โอ้โหก็บอกคือ วง LE skill แม่งโคตร big มากคือแม่งกว้างโคตรโคตรกว้างเชี่ยๆดูดิครับ ในการวง skill นั้นโคตรจะกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ใหญ่โคตรๆแต่การชาร์จปรมาณูทุ่มลงพื้น ออกจะนานไปหน่อย ใน animation skill นั้นถึง12วินาทีกันเลยทีเดียวเราไปดูทางฝั่งของเบบี้เบจิต้าตัวน้อย เวลแต่ขั้น3กันเลยดีกว่า ในเลเวล175ในการอัพไปเรื่อยๆแบบนี้ บอกคำเดียวว่า animation skill ของพี่แก เขาเรียกว่าอะไรวะ flashing ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าซิแพคปุ๊ท่าอะไรวะ ผมก็ลืมท่านี้ไปแล้วถ้าหลายคนบอกว่ารู้ว่ามันคือท่าอะไรก็คอมเมนต์บอกที่5นาทีบอกผมด้วยกันแล้วกันนะครับไม่ใช่ ท่าอะไรวะ Big Bang Attack เหรอไม่น่าใช่ Big Bang Big Bang Attack ไม่น่าใช่ Fetching Fat โอ้ชื่อเจียอะไรวะช่างมันเถอะครับ ผมก็เลยที่จะทำการอัพตันด้วย damage 2,578,000 456 หน่วย วิการโจมตี 140 บอกคำเดียวว่าวง AOE เล็กกว่าทางฝั่งของจีเรนเป็นหลายเท่า แต่ถ้าว่านั้น ในการรัว skill อยู่ที่ 6 วินาที คือไวกว่า 1 เท่าตัวกันเลยทีเดียว คือไอจีเรนอะ skill 1รอบใช่ไหมเท่ากับเบบี skill 2รอบนั่นเองนะครับ บอกคำเดียวว่าต่างกันตรงนี้กับวง AOE โคตรเบิ่มกับราคาโคตรแพง บอกคำเดียวว่าผมอัพทีเนี่ย ผมต้องขายบ้านขายรถ ขายอพาร์ตเมนต์ของผมหมดตัวกันเลยทีเดียวกว่าจะอัพมันได้คือแม่งอัพทีแม่งมีจนอะดูดิโอ้โหในการอัพประมาณ2,400,000บอกคำเดียวว่า 2,000 ปีก็อัพมือไม่พอเลยใช่ไหม
2,000 years later.
และแล้วผมก็ตัดข้ามมาใน wave ที่โคตรตึงตอนนี้เนี่ยผมอัพไม่เต็มเลยเว้ยคือเอาง่ายๆคือผมไม่เต็มอ่ะผมกำลังรอรับการบำบัดเฮ้ยไม่ใช่ คือตอนเนี้ยผมอัพเบบีเบจิต้าตันแค่4ตัวว่าตอนนี้ผมอัพเบบีเบจิต้าตัน4ตัวนะครับมาดูของฝั่งของเจเลนกันดีกว่า ว่าตันไปแล้วกี่ตัว ยังไม่น่าถามอ่ะฝั่งนี้อัพล้านกว่าฝั่งนู้นอัพ2 ล้านกว่าบอกคำนี้ว่าต่างกันที่เฮียอัพแพงไปไหนวะมาดูนะครับ อะและนี่ก็คือ ทางฝั่งของจูเลน บอกเลยว่าตันหมดแล้วบอกเลยตันหมดแล้วเนี่ยโอ้โห ตัวข้างหน้านี้ตันแล้ว4ตัวและข้างหลังล่ะครับ โอ้พระเจ้าโอ้โอ้แล้วก็ ตันหมดแล้ว4ตัวเหมือนกัน บอกคำเดียวว่าข้างหลังก็ตันหมดแล้วอีก4ตัวเอาเงินรวมๆมันตัน8ตัวแล้วมันไปยืนหล่อเก๊กหล่อเท่อยู่ข้างบนแล้วแต่ฝั่งเรานั้น เหลืออีก3ตัวที่ยังไม่ตันบอกเขาได้ว่าโอ้ พระเจ้าผมก็เลยที่จะทำการที่จะอัปเกรดไปให้มันตันให้ได้เลยนะ บอกคำนี้ว่าในการที่จะอัพตันนั้นใน wave 54แล้วมันยังไม่ตันเหรอวะเนี่ยกูถามจริงๆ ตอนนี้ wave 54แล้วครับท่านผู้ชม แต่เบบีผมยังไม่ตันน่ะ
5 minutes later.
และเวลาก็ร่วงเลยไป wave 65ไวเหมือนโกหก บอกคำเดียวว่าเบบีผมก็ยังไม่ตัน ผมก็เลยทำการที่จะปิด Animation Skill หรือเบา Animation Effect ลง เพื่อเห็นศัตรูได้อย่างชัดเจนและแจ่มแจ้งสุดๆตอนนี้เบบีตัวสุดท้ายของผมกำลังจะตันแล้ว บอกคำเดียวว่าอีกนิดเดียวไอ้ตัวสุดท้ายแล้วเพื่อนตัวสุดท้ายมาเถอะนานะตัวสุดท้ายของเบบีกำลังจะตันแล้ว แต่ทว่านั้น ก็รอเวลา กันสักเล็กน้อย เล็กน้อยนิดหนึ่ง เอาแล้วใกล้แล้วใกล้ที่เบบีของผมตัวสุดท้ายจะถึงพังงาด นะครับถ้าเบบีตัวสุดท้ายของผมตันแล้วรับรองว่า ผมจะเป็นเทพเลยทีเดียวตันแล้วเฮ้ยสบายแล้วงานเนี่ยผมบอกคำนี้ว่าตอนนี้ผมสบายแล้วตอนนี้เบบีของผมตันทั้งหมด8ตัว skill ชุดเดียว16ตัวละครในฝั่งตรงข้าม1ตัวบอกคำเดียวว่า ของผมกินขาดอย่างนิ่มๆเลย แต่ damage ต่างกันประมาณ 500,000ป่ะวะไม่ใช่500,000ดิประมาณ50,000นิดๆมัน50,000ป่ะวะ50,000หรือ500,000วะ น่าจะต่างกันประมาณ500,000มันก็ ไม่ค่อยระคายเคืองเท่าไหร่เพราะผม skill ทั้ง2ครั้ง ต่อ1รอบของฝั่งตรงข้ามบอกคำเดียวว่า สองฝั่งนี้มันตึงไปไหน มันตึงไปไหนวะเนี่ยตอนนี้ความฝั่งของจีเลนก็จะหลุดเข้าช่องแคบมา เกือบจะพังบ้านแล้วก็ตายก่อน ทางฝั่งของเบจิต้าขั้น3นั้น เบบีเบจิต้าก็เกือบจะหลุดแล้วเหมือนกันฮะ แต่ว่า ด้านมาตายก่อนทั้งคู่เลย และแล้วฝั่งของจีเลนก็ตายก่อนเหมือนกันแต่ฝั่งเขานั้นหลุดก่อนกับระยะทางที่ไกลกว่าอย่างนั้นเหรอ บอกคำเดียวว่า เบบีเบจิต้า สูสีสัสๆสูสีมากนะครับในการใช้งานจริงเนี่ยผมคิดว่าเอามาละ ทุยมาละทุย มาละเตียดิเอามาดาระไปกับจิเลน น่าจะถูกกว่าเบบี หนึ่งตัวแน่นอนเพราะอะไรล่ะแม่งแพงเหี้ยเลยสุดท้ายก็ชนะ ครับ
What? What the fuck?